เพาะเห็ดโคนน้อยด้วยฟางข้าวในกะละมังตอนที่2 สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ต่อกันด้วยหลังจากที่เรา ใส่เชื้อไปแล้ว 4 วันนะครับ เส้นใยก็เริ่ม เดินฟูๆ เต็มไป 4 วันนะครับ หลังจาก 6 วันไปแล้วก็เริ่มจะฟูขาวเต็มฟางข้าว เลยนะครับ หลังจาก 6 วันเนี่ยเราจะทำการตัดใย ด้วยน้ำนะครับ แต่คือที่จริงใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีก็คือ เป็น ผสมปุ๋ยลงไปด้วยก็ได้ น้ำที่ 5 ลิตรเนี่ยคือที่จริงมันใช้แค่นิดเดียว แต่พอดีมันมีถังทั้งหมดมันมีอันนี้มันมีถัง 5 ลิตรก็เลย เอามาให้ดูคือเป็น 5 ลิตรนะครับ อันนี้ก็คือปุ๋ยยูเรียเนาะ คือยูเรียได้ 16 16 16 สูตรเสมอก็ได้นะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ คืออันนี้ 5 ลิตรก็คือเนี่ยปริมาณแค่ ไม่ถึงฝา นะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียคือหรือจะไม่มีไม่ใส่ก็ได้น้ำเปล่าฮอร์โมนไข่ คือ 2 ตัวนี้เป็นตัว กระตุ้น เพื่อให้เขา มีอาหารเพิ่มให้ดอกเขาใหญ่ขึ้นนะครับ คือไม่มีไม่ใส่ ฉีดแต่น้ำอย่างเดียวก็โอเคเป็นดอกเหมือนกันแต่ดอกก็จะเล็กนิดนึง แล้วเจ้า เห็ดโคนน้อยเนี่ย เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่เราสามารถเอาปุ๋ยเคมีใส่เข้าไปได้ ถ้าเป็นตัวอื่นห้ามนะครับ ก็คือพวกนางฟ้าพวกอะไร คือเขาไม่สามารถกินปุ๋ยเคมีได้ นะครับเขย่าให้เข้ากัน คือถ้า ตัวอื่นใช้ไม่ได้ แต่เจ้าโคนน้อยสามารถกินเคมีได้นะครับ มี1ตัวที่สามารถกินได้ ก็ตัดใยครับ ก็คือง่ายๆก็คือเอาน้ำที่ผสมแล้ว ฉีดพ่นจนเส้นใยเขาเนี่ย ยุบไปหมดเลย นะครับ หลักการเดียวกับการตัดใยของเห็ดฟางนะครับ ก็คือฉีดฉีดฉีดจน เห็นแต่เป็นฟางสีเหลืองๆนะครับ ประมาณนั้น กระมังด้านล่างมีเจาะรูคือก็ ถ้ามันเกินจริงๆก็มันก็จะไหลออกด้านล่างไปนะครับ ให้จนยุบหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ เปลี่ยนนะครับจากที่เราเอากระมังคุมมาเป็น พลาสติกสีดำหรือหาไม่ได้ก็ถุงดำก็ได้นะครับแล้วก็เจาะรูให้มีรูอากาศเข้า นิดหนึ่งนะครับตรงกลาง เพื่อให้อากาศถ่ายเทออก คือทีนี้เขาจะเริ่มมีต้องการออกซิเจนบ้างนิดหน่อยแต่ความชื้นจะต้องสูงอยู่ก็คือเราก็เจาะรูนิดหนึ่งอย่าให้ใหญ่มากนะครับทีนี้เดี๋ยวถ้าความชื้นมันหายทีนี้ดอกเขาก็จะแห้งนะครับไม่โตต่อ ตัวเชือกก็คือผูกปม สองข้างเอาไว้สำหรับผูกรัด นะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะทำยังไงให้ผูก มันปิด ฝากระมังได้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่นี้ผมทำเป็นปมสองข้าง ร้อยเข้ามาหากัน นะครับผูกไว้ให้ตึงมีรูตรงกลาง แค่นี้นะครับก็เก็บไว้ต่อ เดี๋ยว พอ อีกประมาณสัก10 วันนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันอีกทีว่า จะเริ่มเกิดเป็นดอก หรือยังนะครับโดยประมาณนะครับ บางทีก็เราเปิดดูทุกวันก็ได้แต่ว่าคือพอเปิดเสร็จก็ปิดเหมือนเดิมนะครับสังเกตว่ามันเกิดดอกหรือยังแต่อันนี้ผมทำไว้โดยประมาณคือ10 วันนะและแต่อากาศนะครับ นะ หลังจาก เรา ใส่เชื้อไปแล้วก็คือทั้งหมดรวมเวลาทั้งหมดโดยประมาณ10 วันนะครับ เริ่มเป็นตุ่มดอกเริ่มมีดอกขึ้นมาให้เห็นแล้ว นะครับ ทีนี้ มีตุ่มดอกยังมีเส้นใยอยู่บ้างที่เป็นฟูๆนะครับคือที่เราใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปเขาก็มากิน อาหารเพิ่มที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะช้านิดนึงการเกิดดอกก็จะช้านิดนึงคือเพราะอาหารเขาก็ยังมีอยู่นะครับ นะ แต่เป็นการเพิ่มเพื่อให้อาหารพออาหารมีเยอะเนี่ยคือต้นเขาจะอ้วน นะครับนะที่เห็นก็คือก็จะมีเป็นตุ่มๆเล็กๆตามมาอีกนะครับ ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะครับก็คือจะเป็นดอกเล็กๆอยู่เราก็ ปิดฝา คลุมพลาสติกไว้เหมือนเดิมนะครับ หลังจาก ใส่เชื้อไปแล้ว11 วัน เริ่มเป็น ดอกโตๆแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักวันหนึ่งแล้วกันเราค่อยเก็บอันนี้คือตรงหัวยังเล็กๆอยู่นะครับยังสามารถ รอได้อีกวันหนึ่ง แต่วันนี้คือเดี๋ยว ก่อนเก็บเราเติม อาหาร เข้าไปอีกนิดนึง เพื่อให้คือรุ่นต่อไปคือมีอาหารเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ก็วิธีเดิม ปุ๋ยเคมีแล้วก็ตัวฮอร์โมนไข่ นะครับ ดูดอกโดยรอบเริ่มมี เป็นดอกเล็กๆแล้วก็ดอกโตๆขึ้นมา คือแบบเนี้ยเราก็ยัง สามารถคือเขาเริ่มทยอยขึ้นมาเนี่ยเราก็ทยอยเก็บไปได้เรื่อยๆนะครับ นะ ก็เริ่มที่จะเก็บได้แล้ว ก็ เหมือนเดิมแต่อันนี้วันนี้พอดีมีตัวฟอกกี้ตัวเล็กนะครับ ก็เหมือนเดิมปุ๋ยยูเรียหรือ16 16ก็ได้นะครับ อันนี้น้ำเปล่าคือที่จริงใช้นิดเดียวนะครับก็คือไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยอย่าให้ข้ามวันเพราะข้ามวันเนี่ยมันจะเน่ามันจะเสียนะครับก็เอาไปลดอย่างอื่นไปใส่ต้นไม้ไปใส่อะไรซะ หรือถ้าทำเยอะๆก็พยายามฉีดให้หมดทั้ง1ลิตรนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฮอร์โมนไข่ แล้วก็เขย่า ก็ฉีด ให้เส้นใยมันยุบไปคือทีนี้อาหารเขาตัวดอกที่เกิดมาคือก็สามารถดึงเอาไปใช้ได้ด้วยแล้วก็ตัวดอกรุ่นใหม่ก็สามารถดึงเอาอาหารที่เราเพิ่มเข้าไปใช้ได้ด้วยนะครับ ก็ทีนี้หลังจากเกิดดอกแล้วเราก็สามารถฉีดเติมเข้าไปเนี่ย วันเว้นวันก็ได้นะครับโดยประมาณที่ลองทำเราก็จะสามารถเก็บได้ที่ทดลองทำนะครับก็คือ ใน1กระบะเนี่ย เราสามารถเก็บได้โดยประมาณก็คือเกือบ10 วันเลยเนาะ คือแต่ว่าก็มากน้อยแล้วแต่บางวันก็มากบางวันก็น้อยนะครับ ก็โดยประมาณนี้ ฉีดฉีดฉีดให้ทั่วเลย แล้วก็ ปิดผ้าปิดพลาสติก คลุมไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อ เก็บความชื้นเอาไว้ แล้วก็คือพรางแสงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็คือที่ใช้พลาสติกเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นพลาสติกเนี่ยคือให้เขามีแสงเข้าบ้างนะครับกระตุ้นให้เขาเป็นดอกนะครับถ้าเกิดเป็นกระมังซักผ้าเนี่ยคือดอกมันจะน้อยแล้วก็มันจะยืดยาวคือวิ่งหาแสงนะครับ คือตัวพลาสติกอันเนี้ย มันจะพอมีแสง ลอดเข้าไปได้นะครับก็คือ เราถึงได้เปลี่ยนมาเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ก็เดี๋ยว เรา เปิดดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะครับ ว่าจะเก็บได้ไหมนะครับ ก็มัดไว้เหมือนเดิมนะครับเก็บไว้ที่ ร่มนะครับ ประมาณนี้ ในเช้าของ วันที่12ตั้งแต่เราเริ่มทำเชื้อนะครับ โอเคก็คือ12วันผ่านไปนะครับ ก็ ดอก สามารถ เก็บได้แล้ว นะครับ ชุดนี้ก็ยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีรุ่นต่อๆไป นะครับตามมาเล็กๆนะครับ ก็อันนี้คือดอกที่โตๆก็คือเราก็สามารถเก็บไปทำอาหารได้เลย แล้วก็เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราก็มาเปิด ในทุกๆวันนะครับก็คือมันก็จะมี ดอกเห็ดเนี่ยคือโตขึ้นมาแบบเนี้ยเน้นนะครับคือ เราต้องเก็บในช่วงเช้านะครับเจ้าเห็ดโคนน้อยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าหลังสายหลังบ่ายไปแล้วเนี่ย คือเขาจะบานเป็นสีดำๆนะครับ ก็ต้องรีบเก็บช่วงเช้าก่อนนะครับ อันนี้ครับ เอามือบิดๆดึงๆก็หลุดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ไปลองทำกันดูนะครับอันนี้เป็นในกระมังนี่คือเป็นแบบ สาธิตสำหรับบางท่านที่เพาะไว้ทานเองหรือไม่ก็ทดลองเพาะ เห็ดโคนน้อยนะครับคือเพื่อให้รู้จัก นิสัยเทคนิคการทำก่อนที่เราจะสามารถเอาไปเพาะ เพื่อทำการค้าหรือ เอาไปเพาะในปริมาณที่เยอะๆได้นะครับ อันนี้เป็นแบบสาธิตหรือเป็นแบบในครัวเรือนที่ เพาะไว้กินเองทำง่ายๆอุปกรณ์ง่ายๆในครัวเรือนนะครับ นะ ก็จะได้มาประมาณนี้ใน1กะละมัง ก็แล้วแต่นะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับ บางวันก็เยอะบางวันก็น้อยอันนี้วันแรกคือได้ประมาณเท่านี้ก็วันต่อไปก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆทำเหมือนเดิม นะครับเราก็ปิดเก็บไว้เหมือนเดิม พรุ่งนี้ก็มาเปิดดูใหม่เหมือนเดิมนะครับ2 วันก็ เติมปุ๋ยเติมอาหารไปได้อีกนะครับ เพื่อให้เขามีอาหาร ในรุ่นต่อๆไปได้นะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูได้นะครับเอาไปลอง เพาะเลี้ยงกันดูได้นะครับง่ายๆนะครับ สามารถใช้วัสดุ ที่มีทั่วไปเพาะได้นะครับ ก็ปิดไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรามารอเก็บ ดอกรุ่นต่อไปในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับผม